ครับสวัสดีครับผม Sarot Thodsaporn ครับหรือในนามร้านจรัญรุ่งเรือง 2015 นะครับตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับเรามาคุยกันเรื่องอะไหล่ของ L280 เป็นรถไถเล็กเก่าญี่ปุ่นนะครับที่อยู่ในเมืองไทยนะครับเราก็มีอะไหล่นะครับ เป็นรถที่หลายสิบปีนะครับถ้าเป็น L240 เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์2สูบ280 280 3500เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์3สูบนะครับเป็นรุ่นเก่ารุ่นเปิดฝากระโปรงไปข้างหน้านะครับรุ่นตากลมนะครับ ทางร้านเรานะครับหรือร้านจรัญรุ่งเรือง 2015 เนี่ยครับ จัดหาอะไหล่ทั้งเก่าบ้านเก่าญี่ปุ่นและคูโบต้าบ้านเรานะครับเผื่อท่านใดสนใจเรื่องรถไถและอุปกรณ์ต่อพ่วงและอะไหล่ถอด ไม่ว่าการสูบข้อเวียงลูกสูบนะครับ Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงมีนะครับเพียงแต่ท่านติดต่อกับผมมา 0999277348 ID Line @jrr2015 หรือ Facebook Sarot Thodsaporn Facebook ร้านจรัญรุ่งเรือง 2015 และก็ YouTube Sarot Thodsaporn ด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับและฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับจะขอบพระคุณมากเลยครับท่านลูกค้าทุกท่านนะครับเดี๋ยวเผื่อลูกค้าท่านใดเขาไม่เล่น Facebook ก็ช่วยแนะนำให้ผมหน่อยละกันนะครับผมตัวจริงเสียงจริงนะครับซื้อขายเองแลกเปลี่ยนเองครับ หรือลูกค้า มีรถแล้วไม่ได้ใช้นะครับ อยากขายติดต่อผมเลยครับ 0999277348 บอกได้เลยว่าได้ราคาสูงแน่นอนครับขอบพระคุณครับ